มิงมิงมาแล้วจ้า
ต้องแต่งตัวน่ารักจังเลยอ่ะ
ก็ลูกมันเป็นสไตล์ของลูกอยู่แล้ว
เป็นสไตล์ของลูก พี่หมิงแต่วันนี้อ่ะแม่จะพาหมิงมาทำภารกิจอะไรรู้หรือเปล่า
ภารกิจลงบ่อ
อะไร ไม่ใช่ วันนี้แม่จะพาหมิงหมิงอ่ะมาทำภารกิจตามหาสัตว์ ที่อยู่ในสวนไดโนเสาร์เนี่ยว่ามันมีตัวอะไรบ้าง
ตามจริงมันมีแต่ตัวงู
มันมีแต่งู เฮ้ย ไม่ใช่หรอกพี่หมิงแม่ว่ามันต้องมีเยอะมากเลยแหละ ถ้าหมิงหมิงไม่เชื่อแม่เดี๋ยวเรา อ่ะพากันไปหาดูไหม โอเคไหม แม่ว่าเราไปเล่นอยู่ตรงแมงมุมยักษ์ดีกว่าปะ
โอเค
โอเคนะ พี่หมิงอันนี้มันตุ๊กแกนี่นา แม่ว่ามันน่าเกลียดมากเลยอ่ะพี่หมิง
น่าเกลียดอะไรแม่ ไม่เคยเจออยู่บ้านนี่ไง
เอ้ยเคยเจอแต่แม่ก็ไม่เคยเห็นใกล้ๆขนาดนี้อ่ะป๊าป๊า
หุยหมิงหมิงอย่าเอาเท้าใส่เขา
ใช่
มันไม่ดีหรือเปล่า
ห้ามเอามือไปแหย่ปากเขาด้วยนะเพราะว่าตัวนี้พี่หมิงเคยได้ยินไหมว่าถ้าฟ้าร้องอ่ะเอ้ยถ้าเราเอามือไปแหย่ที่ปากแล้วเขางับมือใช่ไหมถ้าฟ้าไม่ร้องอ่ะเขาจะไม่ปล่อยมือเราเลยนะ
ใช่ หุยจริงเหรอแม่
ใช่
หุย
ถ้าฟ้าร้องล่ะ
ถ้าฟ้าร้อง
ถ้าฟ้าร้องอ่ะ
เขาก็จะปล่อย
ใช่แต่
แต่ถ้าฟ้าไม่ร้องล่ะแม่
มันก็จะอยู่อย่างนั้นนะป๊า
อ้าวมันก็ต้องเจ็บอะสิแบบเนี้
เอาเจ็บใช่เพราะฉะนั้น
ย อ้าวพี่หมิง
ถ้าเราสะบัดแบบนี้ล่ะ
เรา ก็ไม่ได้มันก็ไม่หลุด
อุ้ยไม่ได้ หนูจะสะบัดแรงๆไม่ได้เพราะว่าปากเขาจะแบบกัดแบบแน่นมากเลย เขาจะไม่ยอมปล่อยออก
ใช่ อี
ทำไมเวลาฟ้าร้องมันจะหยุด
มันก็หยุดสิลูก
นี่เขาได้ยินเสียงดังไงลูก ถ้าเขาได้ยินเสียงดังแล้วเขาจะตกใจไง
Okay.
นี
เขาก็จะคายปากออกมาเลยทีเนี้ยอุ้ยเฮ้ย
่
เนี่ยอุ้ย เฮ้ย
ไอพี่หมิง พี่หมิงไม่เห็นหรอเนี่ยมันตัวเงินตัวทอง
อุ้ย นี่มันตัว
ตัวเงินตัวทองไงป้า
เงินตัวทองนี่อุ้ย
ใช่
ใช่ อุ้ย
อันนี้ป้ามันจะกินของเน่าๆอ่ะป้าใช่
ใช่ไหมแม่
ซากอะไรที่มันตายไปแล้วอ่ะเขาชอบมากเลยนะ
จริงเหรอ
ตัวเงินตัวทองนี่ใช่
อุ้ย
มันสามารถกินแกะได้ด้วย
กินแกะได้ด้วยแต่นี่มันตัวเล็กนิดเดียวเองมันจะไปกินแกะได้ยังไง
มันกินไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าเนื้อแบบว่าถ้า
อุ้ยเจ้าหน้าที่ เปล่านะเราไม่ได้ทำอะไรสัตว์ เจ้าหน้าที่มาทำไมเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรสัตว์เลยอุ้ยแม่เห็นไหม
ที่มาตรวจแล้วเหรอป้า
แถวนี้เจ้าหน้าที่เขามาตรวจแล้วใช่เขาดูแลสัตว์ดีมากเลยอ่ะ
นี่
อุ้ย
แต่ตัวนี้ป้าตัวนี้ก็ ตัวนี้จะชอบกินซากเน่า
อุ้ยเจ้าหน้าที่มา เปล่าเจ้าหน้าที่เราไม่ได้ทำอะไร เจ้าหน้าที่ อุ้ยเจ้าหน้าที่งูอุ้ย เจ้าหน้าที่ขุนเขาดูแลสัตว์ยังไงเนี่ย
ทำไมสัตว์ตุยแล้วอ่ะ
ห้ามทำร้ายสัตว์
อุ้ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่หมิงทำอะไรหรือเปล่า ยังอุ้ย แล้วนายล่ะ นายทำอะไรเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้ไปเล่นกับสัตว์
ไปเล่นกับสัตว์อุ้ยพี่ดีมากับเจ้าหน้าที่พี่ดีไปทำร้ายสัตว์มาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไปเล่นจิงกะเบล
จริงเหรอแต่ทำไม มีเจ้าหน้าที่ตามมาคุมด้วยอ่ะ ฮะ
เพราะว่า
น่ะดูสิ
เจ้าหน้าที่เป็น
เป็นอะไร
เดินไปเดินมา
ใช่ไหมตัวไม่ใช่หรอกพี่ดีต้องทำร้ายงูนี่เห็นไหม เหรอแต่มันไม่จริงใช่ไหม พี่ดีไม่ทำใช่ไหม
ใช่
โอเค อุ้ยงั้นเราเจอตัวเงินตัวทองแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปตามหากันอีกดีกว่าว่าเราจะเจอสัตว์อะไรอีก
ดูด้านใต้ดู
อุ้ยเดินทรายดูด
ป้า
อุ้ย
พี่หมิงอันนี้ตัวอะไร
พี่หมิงนี่มันตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
นี่มันตัวใหญ่นี่
อุ้ยนี่มัน
ตัวใหญ่นี่
ชีเมนโตไตนี่อุ้ย
ไม่กลัวเลยคุณ
อุ้ย พี่นายไม่กลัวเหรอ
ที่มันจะได้
หมิงหมิงไม่กลัวเหรอ
ที่มันจะได้
ชีเมนโตได อุ้ย แย่ละอุ้ยไม่กลัวเลยเอาไปฝังดินแต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้เจ้าหน้าที่
ไปฝังดินแล้ว
ต้องช่วยเขานะหมิงหมิงกลายเป็นหมิงหมิงช่วยแล้วทีเนี้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่เราเจอสัตว์แปลกๆเยอะแล้วนะเนี่ยแม่เราต้องเจออะไรอีกเนี่ย
อุ้ยนี่ไงป้า
อุ้ย
โอ้โห
นี่มันหนูนาน้อยนี่ อุ้ย
นี่มันหนูเชฟปี้
พี่หมิงเข้ากล้องหน่อย
มาแล้วนะเนี่ย
ฮะ
แอมแตนโจลี่
ทอมแอนเจอรี่
ตายแล้ว
อุ้ย
เจ้าหน้าที่เอาหนูไปทำอะไร
เจ้าหน้าที่เอาเจอรี่ไปแล้ว อุ้ย แย่แล้วทำไมเจ้าทอมปล่อยเจอรี่ออกมาแบบนี้เนี่ย เอาแล้วละสิ เริ่มวุ่นวายแล้วละสิแม่อุ้ย แม่ป้าเห็นอุ้ย ชีเมนตัวไหนตัวใหญ่อุ้ยเด็กๆหมิงหมิง
มันไม่ใช่จีมันตัวใหญ่ตัวใหญ่มันคือเจ๊นะเจ๊นะ
ทำไมหนอนแถวนี้มันถึงตัวใหญ่อย่างนี้พี่ดีหมิงหมิงพี่นาย
หรือเราจะไปกินช้างหมาก็ได้
กินช้างอุ้ยหนอนกินช้าง
แต่ว่าที่นี่เขาต้องอุดมสมบูรณ์มากป้าหนอนมันตัวใหญ่เลยเห็นไหมมีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยเห็นหรือเปล่าป้ามีทั้งหนูมีทั้งอะไรอะป้าตุ๊กแกตัวเงินตัวทองอีก
ใช่ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากใช่หนอนตัวใหญ่มาก อุ้ย ใช่ ตุ๊กแก ใช่
ยา
เฮ้ย นี่มันตะขาบนี่อุ้ยเด็กๆระวังอย่าจับอย่าจับอุ้ย
เต้านอน
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าจับอย่าจับมันจะกัดโอ้ยเฮ้ย ระวังสัตว์มีพิษด้วยนะเด็กๆช่วงเนี้ยอุ้ย อู้เจ้าหน้าที่มีความชำนาญมากเลยอ่ะ โอ้จะว้ายบอกแล้วพี่ดีต้องระวัง เจ้าหน้าที่มีความชำนาญมากเลยในการจับสัตว์มีพิษเนี่ย
ที่มันได้
วิ อะไรเนี่ยทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่กลัวกันบ้างเลยเนี่ยฮะ ปาว่ามันเริ่มจะมั่วแล้วแหละตอนนี้
ครับตั้งทำที่มีตัวใด
ฮะ อ๋อจิเมนตัวได้เหรอวิทำไมชิเมนถึงตัวใหญ่ขนาดนี้พี่ดีรู้ไหมว่าเขากินอะไรไปนะเด็กๆเหมือนได้ยินเสียงอะไรเลยอะ เฮ้ยนั่นมันงูนี่เฮ้ยนี่มันลูกงูนี่พี่นาย
จะปีนต้นไม้ติน
อะไรนะเจ้าหน้าที่
ต้นไม้
เจ้าหน้าที่ปีนต้นไม้อุ้ยหมิงหมิง อุ้ยพี่ดีไม่กลัวเลยอ่ะอุ้ย เฮ้ยเด็กๆนี่มันลูกงูนี่ เฮ้ย
เอางูมาเนี่ย
อุ้ยนี่มันลูกงูนี่
นี่แล้ว
พี่ดี แสดงว่าแถวนี้ต้องมีแม่งูแน่เลย
งั้นเราไปตามหากันได้
ไปตามหาแม่งู อุ้ยตายแล้วแม่โอทำไมแถวนี้มันถึงมีสัตว์แปลกๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ
แถวนี้มันอุดมสมบูรณ์ไงป้าเขาก็มาหาอะไรกินสิ
หรอ ใช่เพราะว่าเด็กๆเอาขนมมากินที่นี่ทุกวันเลย
แม่อูได้
เขาต้องโตจากขนมเด็กๆนี่แหละ
แม่อูได้
อุ้ยจิเมนตัวใด โอ้ยตัวใหญ่มากเลย พี่นายเจออะไร อุ้ยอย่าบอกนะว่างูนั่นน่ะ อุ้ย อุ้ยพี่นาย อุ้ยไม่ใช่ อันนี้มันท่อน้ำประปา
น้องกำแพง
เนี่ยมันท่อน้ำประปาพี่นาย
ต้องกำแพงเห็นกันแล้วอ่ะ
อ๋อกระรอกโอ้ยพ่อเติ้ลก็ตกใจหมดพ่อเติ้ลนึกว่างู อันนี้มันท่อน้ำประปานะพี่นายอุ้ย
มาต้องสามเด็ด
อุ้ยไม่ไปเด็กๆออกมาอันตรายอันตรายอย่าเข้าไปในป่ามาลูกมาเร็ว ออกมากันอุ้ย
เดี๋ยวนี้
ป่านี้มันอุดมสมบูรณ์จริงๆเลยอ่ะมีทั้งลูกงูด้วยเจ้าหน้าที่อุ้ยตุ๊กแก อุ้ย ตุ๊กแก อุ้ยตุ๊กแกผงนี้ได้ไงพี่ดี เฮ้ย
นี่มาตุ๊กแกแบบตัวเล็ก
ใช่ใช่แล้วอุ้ยเด็กๆไม่กลัวเลยเหรอ เฮ้ย อุ้ยแสดงว่าจับสัตว์จนชินเลยนะเนี่ยเจ้าหน้าที่ เลี้ยงสัตว์ได้ดีมากเลยอ่ะ โห อย่างนี้ต้องให้ใบประกาศแล้วนะเนี่ย เจ้าหน้าที่เลี้ยงสัตว์ได้ดีมากเลยอ่ะแต่ว่างูตัวใหญ่ๆเล็กๆนี่เจ้าหน้าที่ต้องเอาออกหน่อยนะ อะไรนะครับ
ไม่
ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่เอาออกมันอันตรายนะเจ้าหน้าที่สัตว์มีพิษอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ โหเต้นใส่กองด้วย มีหน้าล่ะสัตว์เขาไม่ไปไหนเขาชอบเจ้าหน้าที่นี่เอง เต้นให้สัตว์ดู อุ้ยโอเคครับมาอุ้ยแม่โอ วันนี้เราก็ตามหาสัตว์กันเจอเยอะแยะเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย แต่ว่าแม่โอเดี๋ยวกลับบ้านนะแม่โอต้องไปปล่อยนะไม่งั้นโดนเจ้าหน้าที่จับแน่เลย
ใช่ โอเคเดี๋ยวจะเอาไปปล่อย
โอเค ครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะพี่นี่เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับเพื่อนๆยังไงฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอามิหมิงทีวีแล้วก็ช่องพี่หนูดีทีวีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย มิหมิง
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายบ๊ายบายระวังนะลูก